กลับมาอีกแล้วกับภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดง เรื่องนี้ไปดูวัยรุ่นเข้าวัด เข้าแล้วไม่น่าให้ออกซะด้วย
สำเภาทิพย์แก้ว วยาวัจกรวัดแก้วโกรวาราม มีวัยรุ่นชายสองคนเข้ามาวัด
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เด็กคนนี้เข้าวัดมาทำอะไรครับ อ๋อไหว้พระแหม่ดีมากครับเด็กวัยรุ่นเข้าวัดเองมาไหว้พระเนี่ยหายากแหม่ดีจังเลยเห็นแล้วชื่นใจแหม่ไหว้พระเสร็จแล้วทำอะไรต่อ อ๋อทุบตู้บริจาคว้ายมาทำมากราบพระขอโทษแล้วมาทุบตู้บริจาคไอเด็กนรกจะกินหัวเอาดูสิสองคนช่วยกันขยันขันแข็งทำมาหากินโกยกันคนละไม้คนละมือโอ้ยดูดูดูมันโกยกันใหญ่เลยเนี่ย นรกนั่นเนี่ยบาปกรรมนะเว้ยเฮ้ย ผ่านหน้าพระต้องนอบน้อมสักนิดหนึ่งต้องก้มหัวเฮ้ยโอ้โห ส่วนตอนเนี้ยยัดทั้งแบงค์ทั้งเหรียญใส่เต็มเสื้อเลยเอาเอาล่วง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 เอาเอายังไงเอายังไง แหมเก็บสิครับเสียดายแย่เลยเอาแล้วเฮ้อมีเก็บด้วยโอ้โหเอาเดินออกไปหน้าตาเฉยเลยนั่น บาปกรรมว่าพวกแกเนี่ย ดูสิทำหลวงพี่เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินเหลือแต่ตู้แตกๆให้หลวงพี่เขาแกรู้ไหมแกทำอย่างเงี้ยนรกจะกินหัวพวกแกแล้ว
พิภพ มัจจุราชใครถึงฆาตจับชีวี ทุกวันตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ทั่วพยมว่าไง อาส่งลงไปนรกโลกนั่นนะสิต้นนี้
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ยายม สวา
กราบพระประธานก่อนกราบพระเสร็จก็งัดตู้บริจาคใช้เวลาในการงัดแงะประมาณห้านาทีได้เงินไป ประมาณ สองถึงสามหมื่น
น้องเขาคงอยากบอกเราว่าบาปครั้งนี้น่ะหนักแต่นอบน้อมนะ
ขอขอบคุณคุณสำเภาทิพย์แก้วไวยาวัจกรวัดแก้วโกรวรารามจังหวัดกระบี่เรื่องกราบก่อนทุบ